เออยังไม่ได้เผาไอ้ไพเราะให้ฟังเลยคือแม่งคือแม่ง
นี่ผมว่าผมจะไปกินข้าวก่อน
คือแม่งต้มผักไว้สำหรับต้มแกงกะหรี่เว้ย
อ่ะ โอ้ไม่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 ผมไปแล้วผมไปกินละ
<laughs> โอเคเลย เฮ้ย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 ฟังก่อนดิให้ไอ้หนุ่ม
ได้ละ โอเคผมไปกินละไปกินแครอทไม่ไหม้ของผมละ
<laughs> เฮ้ยยังไม่โอ้
30 นาที
โอ้แครอทได้ไหม
สัก30 นาทีผมกลับมา
เนี่ยนะไอ้เราเว้ยมันต้มผักก็จะทำแกงกะหรี่เว้ยเออแล้วแม่ง <laughs> มันคือเมื่อวานมันเพิ่งโมกูไว้เว้ยว่าพี่ผมทำอาหารแบบทำแกงกะหรี่ได้นะผมไม่ได้แบบไม่ได้ใช้ชีวิตวันวันอยากจะบอกว่าตัวเองทำอาหารได้แล้วเมื่อแล้วก็เมื่อกี้ก็ไปต้มต้มเสร็จก็ขึ้นมาเล่น
อืม
Minecraft เนี่ยต่อแล้วรู้ไหมน้องสาวอะแม่งวิ่งมาแม่งเปิดประตูเข้ามาพูดกับไอ้ไพเราะว่าพี่ไพเราะทำไงอะผักมันไหม้อะ ไอ้เหี้ยถึงก็ต้องให้น้องสาวแบบโอ้โห
รอ
มาบอกว่าแบบผักไหม้อะต้องมาเตือนให้ว่าผักแม่งไหม้ ไอ้
ขึ้นมาเล่น Minecraft ลืม
ตึงๆเลยกูบอกเลยเนี่ยทำอาหารเนี่ยทำแกงกะหรี่ทำอาหารเป็นแบบตึงๆเลยเนี่ย
โอ้ my god
ข้าว
น้องสาวนินทาไง พี่ไพเราะต้มมัน
ไม่ก็
<laughs>